สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ คันนี้ครับ TRITON ช่วงยาวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเน้นใช้งานนะครับ เน้นของหลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้ทำอะไรบ้างครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ คันนี้อัปเกรดไฟหน้าเป็นของ PAJERO Sport นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด คือไฟหน้า Pajero รุ่นท็อปนะครับนำมาติดตั้งพร้อมระบบ Daytime Running Light แล้วก็ระบบปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้า เดี๋ยวเราไปชมกันภายหลังนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นของ TRITON รุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีไฟหรี่เป็นเส้น แอล อี ดี ยาวลงมา ก็เข้าคู่กันกับไฟหน้าได้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายไปด้วยเลย จะได้เหมาะสมเข้าคู่กันครับ TRITON ตอนเดียวนะครับ กุญแจเดิมๆเขาจะมาเป็นดอกเหล็กแบบนี้เลยนะครับ เราต้องไขเข้าไป คันนี้ก็อัปเกรดเป็นกุญแจรีโมทแท้ครับ กดปลดล็อกจากรีโมทแล้วก็เข้าไปในรถครับ ก็มาดูกันที่ภายในครับ คันนี้ก็เปลี่ยนพวงมาลัยและเรือนไมล์นะครับ เป็นของ Pajero สองพันยี่สิบ นะครับ อะไหล่เป็นของแท้เบิกศูนย์ ทำการติดตั้งพร้อมอัปเกรดระบบนะครับ ให้คุมหน้าจอเรือนไมล์จากพวงมาลัยได้ แล้วก็อัปเกรดระบบ Cruise Control ครับ และคันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิภายนอกรถนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิภายนอกรถมาโชว์ที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิภายนอก สามสิบสี่ องศา เพื่อให้การแสดงผลเต็มนะครับ เต็มครบทุกระบบ เดี๋ยวผมลองกดเลื่อนให้ดูนะครับว่ามันโชว์อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นหน้าจอข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะดูเป็นหน้าหลักก็จะมีคำเตือนมี Trip A Trip B ครับ ระยะทางที่เหลือที่วิ่งได้นะครับ แล้วก็อัตราการใช้เชื้อเพลิงเฉลี่ยครับ อันนี้เป็นการใช้เชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์แล้วก็ความเร็วเฉลี่ย ตัวนี้ก็จะมี Eco Score นะครับ เป็นรูปใบไม้ ถ้าเราขับดีมันก็จะใบไม้ครบ สี่ห้า ใบเลยครับ อันนี้หน้าจอสถานะของระบบขับสี่ ตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ จากหนึ่งไปสองได้ โดยที่ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้าไปที่เมนูครับ เป็นหน้าจอของรอบเครื่องและหน้าจอของความเร็ว และสามารถเข้าเมนูนะครับ ในขณะที่รถจอดได้ เข้าเมนูไปตั้งค่าเลือกรูปแบบหน้าจอที่สามนะครับ รูปแบบที่สามเนี่ยเราต้องจอดนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ ก็จะด้านซ้ายก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น ความเร็ว ส่วนตรงกลางจะเป็นหน้าจอข้อมูลเช่นเดียวกัน สวยงามครับ พวงมาลัยและเรือนไมล์ Pajero สองพันยี่สิบ ครับ ตอนนี้นะครับสังเกตว่าไฟ Daytime Running Light จะยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าได้ Upgrade Option ให้ปลดเบรกมือก่อนครับ ไฟถึงจะติดได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไฟหรี่นะครับ มันก็จะ drop ลงไป แล้วอันนี้ก็เป็นไฟหน้า ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ สวยงามครับ การใช้งานระบบ Cruise Control นะครับ ใน TRITON ช่วงยาวเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ Cruise Control ก็คือระบบล็อกความเร็วคงที่แบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราขับจนถึงค่าความเร็วที่เราต้องการแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูที่เรือนไมล์นะครับ กดปุ่ม on ที่พวงมาลัยข้างขวาจะมีสัญลักษณ์รูป Cruise Control นะครับ สีเขียวขึ้นที่เรือนไมล์ เมื่อเราต้องการล็อกดึงคันโยกที่พวงมาลัยครับ ที่สวิตช์ข้างขวาดึงลงครับ ตอนนี้รถก็จะล็อกความเร็วแล้วครับ โดยเรือนไมล์ของ Pajero ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเซตขึ้นให้ดูด้วยนะครับ บนเรือนไมล์เราก็จะรู้ว่าขณะนี้เราล็อกความเร็วอยู่ การล็อกความเร็วมันจะล็อกได้ตั้งแต่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะครับ ปล่อยให้รถนั้นควบคุมความเร็วให้คงที่ไป และเมื่อเราต้องการ เมื่อเราต้องการนะครับ ยกเลิกชั่วคราวนะครับ หรือต้องการปล่อยไหล เช่นเข้าไฟแดงหรือ หรือเข้าด่านทางด่วนนะครับ ก็กด cancel หน้าจอก็จะ คำว่าเซตก็จะหายไปครับ อันนี้คือระบบก็จะหยุดล็อกความเร็วชั่วคราว แล้วเราต้องการรีซูมนะครับ รีซูมคือกลับไปล็อกความเร็วแบบเมื่อสักครู่นี้ที่ล็อกไว้นะครับ ก็ดันขึ้น ความเร็วก็จะเร่งขึ้นไปนะครับ ไปหาความเร็วนั้นครับ เมื่อเราต้องการแซงครับทำได้โดยการเหยียบคันเร่งได้เลยครับสำหรับการแซงเมื่อเราถอนคันเร่งก็จะกลับมาล็อกที่ความเร็วเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกัน และเมื่อเราเหยียบเบรกนะครับ ระบบ Cruise Control ก็จะหยุดการทำงานชั่วคราว แบบนี้ครับ ความสวยงามของเรือนไมล์ Pajero สองพันยี่สิบ นะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ หน้าจอตัวนี้ครับ หน้าจอสถานะของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้านซ้ายนะครับ จะมีสถานะระบบขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้อยู่ในโหมด สอง เอช นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ผมจะเปลี่ยนเป็น สี่ เอช ครับ เดี๋ยวขยับรถนิดนึงนะครับ อ่ะ เสียงเหมือนเข้าแล้ว เดี๋ยวขยับนิดนึง ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเข้า สั่งงาน diff lock นะครับ รุ่นนี้เป็นช่วงยาวก็จะมี diff lock ด้วย Diff Lock ก็ ถ้าพื้นมันราบเรียบมันอาจจะเข้ายากนิดนึง ก็ ขยับรถนะครับ แล้วจะสังเกตว่ามันจะเห็นมุมเลี้ยวของล้อหน้าด้วยนะครับ บนหน้าจอนี้ในรุ่นของช่วงยาวนี่ครับผมตอนนี้ผมเลี้ยวขวา ตอนนี้ diff lock เข้าแล้วครับ แล้วก็มีสถานะมุมเลี้ยวของล้อหน้า มาดูในโหมด โฟร์ แอล นะครับ โฟร์ Low เข้าเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ ต้องรอนะครับ โฟร์ Low ตอนนี้ โฟร์ Low เข้าแล้วนะครับ diff lock ก็เข้าแล้ว สถานะก็จะแสดงบนนี้นะครับ หรือถ้าเราอยู่หน้าจอ หน้าจอหลักหน้านี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ด้านล่างหน้านี้ นี่คือหน้าจอสถานะของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับ เมื่อรุ่นตอนเดียวเปลี่ยนมาเป็นเรือนไมล์ Pajero สองพันยี่สิบ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจ Upgrade Option ใน Mitsubishi TRITON นะครับโฉมปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ Facebook นะครับ TDD AUTO ครับ และฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Channel YouTube ครับ ธาดา TDD AUTO ไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ